ญัตติของท่านภัทราภรณ์นะคะ เก่งรุ่งเรืองชัย เรื่องขอให้สภากรุงเทพมหานคร ตั้งคณะกรรมการวิสามัญศึกษา แนวทางการให้บริการยุติการตั้งครรภ์อย่างปลอดภัยในสถานพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งเลื่อนมาจากการประชุมสภาเมื่อวันพุธที่ 10 มกราคม 2567 ค่ะ เรียนเชิญท่านภัทราภรณ์ค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะคะ ดิฉันภัทราภรณ์ เก่งรุ่งเรืองชัย สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ตัวแทนพ่อแม่พี่น้องเขตบางซื่อจากพรรคก้าวไกลค่ะ ขออนุญาตนำสไลด์ขึ้นประกอบคำอภิปรายค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันขอให้ทุกท่านเปิดใจนะคะ เปิดรับข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ เป็นตัวเลขเป็นสถิติที่มีอยู่จริงนะคะ ไม่ใช่เพียงมายาคติของสังคมที่รับฟังต่อๆกันมา ดิฉันได้ศึกษาพูดคุยกับผู้เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งในส่วนของผู้ที่ผ่านการยุติการตั้งครรภ์มาแล้ว ภาคเอกชนที่ต่อสู้ด้านนี้มาเป็น 10 ปี แล้วก็ความคิดเห็นของบุคลากรทางการแพทย์ที่ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยค่ะ ถัดไปนะคะ ดิฉันจะให้ตัวเลขเล่าเรื่องนะคะ ว่าการยุติการตั้งครรภ์นั้นเป็นทางเลือกทางสุขภาพ หรือถ้าเราพูดเป็นภาษาบ้านๆค่ะ ดิฉันก็จะให้ตัวเลขเล่าเรื่องนะคะ ว่าไม่มีใครตั้งใจท้องเพื่อทำแท้งค่ะท่านประธาน ถัดไปค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยการดูสถิติของผู้ที่ยุติการตั้งครรภ์นะคะ ว่าพวกเขาเป็นคนหน้าตาแบบไหนกัน จากสถิติของผู้เข้ารับคำปรึกษาเพื่อยุติการตั้งครรภ์ในปี 2561 ถึงปี 2565 นะคะ เราจะพบว่าคนที่ยุติการตั้งครรภ์นั้นกว่า 80% ค่ะ มีอายุ 20 ปีขึ้นไป หากจะดูให้ลึกลงไปกว่านั้นอีกนะคะ คนที่มีอายุ 25 ปีขึ้นไปเนี่ยมีจำนวนมากกว่า 60% ซึ่งถือเป็นวัยทำงานทั้งสิ้นค่ะ ถัดไปค่ะ อีกทั้งคนอายุ 35-44 ปีเนี่ยยังมีแนวโน้มในการยุติการตั้งครรภ์สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ สวนทางกับคนอายุระหว่าง 15-35 ปีที่มีแนวโน้มลดลงค่ะ ถัดไปค่ะ คน 56.9% ที่เลือกยุติการตั้งครรภ์เนี่ยยังเป็นคนที่มีบุตรมาแล้วอย่างต่ำ1คน หรือเคยผ่านการตั้งครรภ์มาแล้ว ดังนั้นที่เราเข้าใจกันค่ะว่าคนที่ยุติการตั้งครรภ์ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นท้องไม่พร้อมนั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ถัดไปค่ะ นอกจากนั้นเรายังพบอีกนะคะว่าคนที่ยุติการตั้งครรภ์เพราะเหตุผลด้านเศรษฐกิจเนี่ยแบ่งเป็นผู้ไม่มีรายได้ 32.9% เป็นผู้มีรายได้ไม่แน่นอน 20.5% และส่วนใหญ่เนี่ยมีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือนถึง 75.4% ส่วนผู้ที่ยุติการตั้งครรภ์เพราะเหตุผลด้านสุขภาพนะคะ 72.9% เนี่ยก็มีรายได้ต่ำกว่า 20,000 บาทต่อเดือนค่ะ ถัดไปค่ะ แถมก็ 60% นะคะของคนที่ยุติการตั้งครรภ์เนี่ยมีการใช้การคุมกำเนิดอีกด้วยนะคะ ซึ่งแบบเรียนสุขศึกษาระดับประถมเนี่ยก็สอนเราอยู่แล้วนะคะว่าไม่มีการคุมกำเนิดใดที่ให้ผลได้ 100% ส่วนที่ไม่มีการคุมกำเนิดก็มีหลายเหตุผลด้วยกันค่ะ เช่น ไม่มีความรู้มากเพียงพอ ถูกล่วงละเมิดทางเพศ บางคนอายุมากแล้วก็ประจำเดือนหมดแล้วนะคะ บางคนไม่มีทุนทรัพย์พอในการเข้าถึงการคุมกำเนิด บางคนเพิ่งคลอดบุตรหรือแท้งบุตรนะคะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแท้งได้ไม่คิดว่าตัวเองจะตั้งครรภ์ได้ค่ะ ถัดไปค่ะ 85.6% ของผู้ที่ใช้บริการเนี่ยมีอายุครรภ์ไม่เกิน 12 สัปดาห์ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ หรือว่าหากอายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์เนี่ยก็จะเข้าเงื่อนไขที่กระทบต่อสุขภาพหรือเกิดจากการกระทำความผิดทางเพศ รัฐก็สามารถให้บริการยุติการตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกันค่ะ จึงไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะคะที่รัฐจะไม่ให้บริการแก่ประชาชนกลุ่มนี้ค่ะ ถัดไปค่ะ จากข้อมูลตัวเลขสถิตินี้นะคะเราสามารถสรุปได้ว่าคนที่ยุติการตั้งครรภ์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนวัยทำงาน มีบุตรมาแล้วค่ะ เป็นประชากรที่พลาดตั้งครรภ์จากการคุมกำเนิด แล้วก็มีอายุครรภ์ต่ำกว่า 12 สัปดาห์ตามที่กฎหมายกำหนด และอยู่ในฐานะที่ไม่พร้อมทางเศรษฐกิจค่ะ ถัดไปค่ะ ท่านประธานทราบไหมคะว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 301 ที่เกี่ยวข้องกับการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยเดิมกำหนดบทลงโทษแก่ผู้หญิงที่ทำให้ตนเองแท้งหรือยินยอมให้ผู้อื่นทำให้ตนเองแท้งให้มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนมาตรา 305 นะคะเดิมก็ได้กำหนดยกเว้นความผิดแก่ผู้หญิงที่ทำให้ตนเองแท้งหรือทำแท้งโดยแพทย์เฉพาะในกรณีที่จะกระทบต่อสุขภาพหรือเกิดจากการกระทำความผิดทางเพศเท่านั้นค่ะ ต่อมาในปี 2563 นะคะคณะรัฐมนตรีในขณะนั้นและพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ยื่นเสนอแก้ไขทั้งมาตรา 301 และ 305 โดยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาได้ลงมติรับพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาทั้งสองฉบับ มีสาระสำคัญค่ะก็คือกำหนดให้ผู้หญิงสามารถทำแท้งได้ภายในอายุครรภ์ 12 สัปดาห์โดยไม่มีความผิด แล้วก็เพิ่มเติมไปถึงกรณีที่ผู้หญิงยืนยันด้วยตัวเองนะคะที่จะยุติการตั้งครรภ์โดยแพทย์ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่เคสเรื่องทางสุขภาพหรือการกระทำความผิดทางเพศเท่านั้นอีกต่อไปค่ะ ถัดไปค่ะ วันนี้ผ่านมา 3 ปีนะคะหลังจากการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยเป็นเรื่องถูกกฎหมายแต่รัฐกลับไม่ทำหน้าที่ในการจัดบริการให้แก่ประชาชนค่ะไม่ว่าจะเป็นจากกระทรวงสาธารณสุขหรือจากกรุงเทพมหานครเอง พูดง่ายๆก็คือการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยถูกกฎหมายแล้วแต่ไม่มีสถานที่ให้บริการของรัฐอย่างเพียงพอค่ะมีเพียงเอกชนนะคะที่เข้ามาให้บริการเป็นส่วนใหญ่ ถัดไปค่ะ หากเรามาดูกันที่สถิติการจ่ายยาเมดาบอนสำหรับการยุติการตั้งครรภ์ทั่วประเทศนะคะ จากทั้งหมด 79,133 รายภายใน 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราจะพบว่าภาคเอกชนแบกรับการจ่ายยายุติการตั้งครรภ์ถึง 77.3% ส่วนโรงพยาบาลรัฐในกรุงเทพมหานครนั้นเป็นเพียง 0.3% เท่านั้นค่ะ น้อยมากๆนะคะท่านประธาน สำหรับข้อมูลในการให้บริการของโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครเนี่ยดิฉันก็พบว่ามี 2 กรณีหลักๆนะคะ ก็คือ 1. โรงพยาบาลปฏิเสธไม่ให้บริการการยุติการตั้งครรภ์เลย กรณีที่2นะคะก็คือโรงพยาบาลให้บริการค่ะ แต่ว่าเป็นการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลหรือหน่วยงานเอกชนอื่น ในปีที่ผ่านมานะคะ โรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยให้บริการยุติการตั้งครรภ์นะคะ 11 โรงพยาบาล รวมกันเพียง 19 รายเท่านั้นนะคะ ทั้งที่ในความเป็นจริงมีผู้ขอรับบริการในกรุงเทพมหานครมากถึง 8,000 ราย อันนี้เป็นข้อมูลจากสายด่วนปรึกษาเอดส์และท้องไม่พร้อมนะคะ 1663 แล้วก็กลุ่มทำทางซึ่งเป็นภาคเอกชนที่ให้คำปรึกษาด้านนี้โดยเฉพาะค่ะ ถัดไปค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมานะคะ จากที่เราให้บริการแต่เพียงในนามแบบนี้นะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายต่อเคสที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ หากประชาชนจะใช้บริการในกรุงเทพเนี่ยก็จะต้องเป็นโรงพยาบาลหรือหน่วยงานของเอกชน ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าที่สปสช.อุดหนุนนะคะ โดยสปสช.เนี่ยอุดหนุนเหมาจ่ายอยู่ที่ 3,000 บาทต่อเคส ส่วนที่เกินมาเนี่ยประชาชนก็ต้องออกกันเองนะคะ หรือหากประชาชนเลือกที่จะไปโรงพยาบาลรัฐในจังหวัดอื่นเนี่ยก็จะต้องเสียทั้งค่าเดินทางแล้วก็ค่าเสียโอกาสในการลางานเพิ่มขึ้นอีกเช่นกัน จากข้อมูลที่ดิฉันกล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ ผู้ที่ยุติการตั้งครรภ์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยอยู่แล้ว ดังนั้นการที่มีตัวเลือกทางสุขภาพเพียงเท่านี้เนี่ยเป็นการผลักพวกเขาออกไปจากระบบนะคะ ให้ไปหาทางเลือกที่อันตรายต่อชีวิตค่ะ ถัดไปค่ะ หากเพื่อนสมาชิกลอง search คำค้นหาดูนะคะ search ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ท่านก็จะเจอวิธีการยุติการตั้งครรภ์เถื่อนมากมายนะคะ ทั้งการซื้อยาออนไลน์ไปจนถึงคลินิกเถื่อน อันนี้ก็เป็นภาพจาก X หรือ Twitter นะคะ search ขึ้นมาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นยาอะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าส่งตรงถึงบ้านท่านนะคะ ส่วนข้างล่างก็เป็นพันทิปที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ผลักให้คนไปสู่ทางเลือกที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยก็คือความเข้าใจของสังคมที่มีต่อการยุติการตั้งครรภ์ค่ะ ถัดไปค่ะ ภาพที่เราคุ้นชินกันในสื่อเกี่ยวกับการยุติการตั้งครรภ์หรือการทำแท้งเนี่ยนะคะ มักจะออกมาในรูปแบบของความน่ากลัว เลือดสาดนะคะ เลือดไหลเยอะแยะมากไปหมดนะคะ เลวทรามมากค่ะ เป็นการลงโทษ มีการเอาไปผูกไว้กับศีลธรรมต่างๆ ภาพที่มีลักษณะแบบนี้ถึงถูกถ่ายทอดออกมาในสื่อซ้ำๆนะคะ จนเป็นภาพจำของสังคม แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ การยุติการตั้งครรภ์ในปัจจุบันก้าวหน้าไปมากค่ะ ถัดไปค่ะ การยุติการตั้งครรภ์ในประเทศไทยนะคะปัจจุบันมีอยู่ 2 วิธีนะคะก็คือวิธีที่ 1 คือการกินยาเมฟาพริสโตนนะคะหรือไมโซพรอสทอลให้เกิดการขับออกภายใน 8-13 วัน ซึ่งกรณีนี้นะคะท่านก็สามารถทานยาดูอาการสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็กลับบ้านได้ วิธีที่2นะคะก็คือการใช้กระบอกสูญญากาศที่มีขนาดเล็กค่ะสอดเข้าไปในช่องคลอดนะคะใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้นนะคะดูอาการแล้วก็สามารถกลับบ้านได้เช่นเดียวกันค่ะไม่ต้องค้างคืนค่ะถัดไปค่ะ วิธีการยุติการตั้งครรภ์ทั้ง2วิธีนี้ในประเทศไทยอยู่ในมาตรฐานเดียวกันกับที่ระบุไว้ในคู่มือของ WHO อันนี้เป็น list ยานะคะของ WHO นะคะถ้าท่านสังเกตก็จะมียาเมฟาพริสโตนแล้วก็ไมโซพรอสทอลนะคะ ถัดไปค่ะ อันนี้จะเป็นตัววิธีนะคะก็คือจะมีวิธีการกินยาสอดยาแล้วก็การใช้กระบอกสุญญากาศนะคะ อันนี้ก็เป็นคู่มือของ WHO เช่นเดียวกันนะคะมีอัตราสำเร็จสูงถึง 99% นะคะปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็ไม่น่ากลัวอย่างที่เราเคยเชื่อกันค่ะถัดไปค่ะ ดิฉันได้พูดคุยกับภาคประชาชนหรือกลุ่มทำทางนะคะที่ต่อสู้กับเรื่องนี้มามากกว่า 13 ปีก็ได้ทราบว่ากลุ่มคนเหล่านี้ได้พูดคุยอย่างเป็นทางการกับท่านรองผู้ว่าทวิดาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยังได้พูดคุยกับท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะเพื่อนัดหมายในการพูดคุยเรื่องนี้ต่อไปแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้นค่ะ ที่ผ่านมาที่รัฐแตะเรื่องนี้น้อยมากๆนะคะส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะสนใจคะแนนเลือกตั้งครั้งหน้ามากกว่าสุขภาพและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ซึ่งดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าฝ่ายบริหารชุดนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ วันนี้ดิฉันจึงขอใช้ช่องทางของสภากรุงเทพมหานครนะคะเป็นกระบอกเสียงให้กับกลุ่มคนที่ถูกรัฐมองข้ามไปค่ะ ถัดไปค่ะ ข้อเสนอของดิฉันมีดังนี้นะคะ3ข้อค่ะ1ก็คือดิฉันขอให้โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครให้บริการการยุติการตั้งครรภ์แทนการส่งตัวไปยังหน่วยงานเอกชน โดยใช้คณะกรรมการวิสามัญที่เราจะตั้งกันในวันนี้นะคะเป็นพื้นที่ในการพูดคุยถึงข้อจำกัดของโรงพยาบาลค่ะแล้วก็หาทางออกร่วมกัน หากหมอปัจจุบันไม่ต้องการให้บริการนะคะเราก็อาจจะดู option ในการจ้างหมอภายนอกแทนค่ะ ข้อ2นะคะดิฉันขอให้ศูนย์บริการสาธารณสุขในกรุงเทพมหานครเนี่ยให้บริการการยุติการตั้งครรภ์ด้วยวิธีการจ่ายยาได้ค่ะ โดยอบรมหมอเดิมที่สมัครใจในการให้บริการเนื่องจากการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นสูตินารีแพทย์เท่านั้นนะคะเป็นหมออายุรกรรมก็ได้ค่ะ ข้อที่3นะคะดิฉันขอให้กรุงเทพมหานครประชาสัมพันธ์ข้อเท็จจริงของการยุติการตั้งครรภ์นะคะว่าเป็นทางเลือกทางสุขภาพวิธีการยุติการตั้งครรภ์ของประเทศไทยมีมาตรฐานความปลอดภัยสูงแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่สังคมเข้าใจค่ะ เอาสไลด์ลงค่ะ วันที่ 28 กุมภานี้นะคะจะเป็นวันยุติการตั้งครรภ์ปลอดภัยสากลนะคะดิฉันคิดว่าเป็นนิมิตหมายอันดีค่ะที่เราจะเลิกปากว่าตาขยิบนะคะแล้วก็มาเริ่มต้นพูดคุยหาทางออกอย่างเป็นรูปธรรมกันสักที การที่เราไม่มีการให้บริการยุติการตั้งครรภ์ที่เพียงพอเนี่ยไม่ได้ทำให้การทำแท้งลดลงนะคะแต่เป็นการผลักภาระให้ประชาชนไปหาทางเลือกเถื่อนหลังบ้านที่อันตรายต่อชีวิตเท่านั้น ดิฉันยืนยันนะคะว่าการเสียชีวิตจากการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ป้องกันได้แค่ภาครัฐไม่เมินเฉยต่อการมีอยู่ของพวกเขาเท่านั้นเองค่ะ ตอนที่ดิฉันทำรีเสิร์ชทั้งหมดนี้นะคะดิฉันก็นั่งคิดนอนคิดค่ะว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะคะที่สถานพยาบาลของกรุงเทพมหานครเนี่ยจะไม่ให้บริการการยุติการตั้งครรภ์ ในเมื่อกฎหมายก็ถูกมาแล้ว3ปีสถานที่และอุปกรณ์ทุกอย่างก็พร้อมนะคะหากบุคลากรทางการแพทย์ไม่เต็มใจเนี่ยก็สามารถจ้างบุคลากรที่เต็มใจมาเสริมได้ และหากสถานพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครตัดสินใจให้บริการเราก็จะสามารถกระจายการยุติการตั้งครรภ์ไปทั่วกรุงเทพมหานครแบบที่ไม่ได้เสียอะไรมาก สิ่งเดียวที่ดิฉันคิดออกนะคะว่าน่าจะขาดเนี่ยก็น่าจะเป็นความกล้าหาญแล้วก็เจตจำนงในการแก้ปัญหาให้ประชาชนจริงๆเท่านั้นเองค่ะ ดิฉันหวังว่าฝ่ายบริหารและเพื่อนสมาชิกนะคะจะให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนอย่างเท่าเทียมกันนะคะโดยเฉพาะการให้ทางเลือกด้านสุขภาพผ่านศูนย์บริการสาธารณสุข 69 แห่งและโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครอีก 11 แห่งค่ะเพื่อรองรับสิทธิความหวังและความฝันในการเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ของพี่น้องประชาชนกลุ่มที่ถูกละเลยมาตลอดโดยเริ่มจากผู้แทนของพวกเขาในสภากรุงเทพมหานครแห่งนี้ขอบคุณค่ะ
มี